ตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านน้ำเนินนะครับ เราแวะพักก่อนที่จะเดินทางไปซำเหนือ หรืออีกประมาณเก้าสิบกิโลก็จะถึงซำเหนือแล้วครับ นี่เป็นทางผ่าน ถ้าเกิดว่ามาจากหนองเขียวก็จะผ่านหมู่บ้านนี้เช่นเดียวกัน จะมีแม่น้ำเนินไหลผ่านนะครับ นี่เป็นบรรยากาศโดยรอบๆของบ้านน้ำเนินนะครับ สบายดี <laughs> เด็กๆน่ารักดีแถวนี้ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวผ่านมาเท่าไหร่นะครับ ก็เขาก็ขายของกัน สบายดี สบายดี สบายดีเจ้า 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 สบายดี เขาขายของกัน น้ำเนินวิลเลจเฮียครบแล้วครับ นี่คือน้ำเนิน นี่รถที่ผมกำลังจะไปที่อื่นต่อ คือซำซำซำเหนือ Hotsia ดอท คอม พาเที่ยวที่น้ำเนินกำลังจะไปซำเหนือต่อครับ แล้วเจอกันที่นั่นครับ ขอบคุณครับ เราเจออะไรเขาแล้ว นี่คือไหมมัดหมี่ครับ ขายผืนเท่าไหร่เจ้ายายจะกีบเจ้า
อันนี้สี่สิบห้า
สี่สิบห้า
สองสองแสนห้านี่
สองแสนห้า
เออ
เอ่อแปดร้อย
แปดร้อย
เก้าร้อยบาท
เก้าร้อยบาท
ไหมมัดหมี่อันนี้ทอที่นี่เลยปะครับยายทอทอที่นี่เลยบ่ยายทอเองบ่
<laughs>
คอยขอเบิ่งซื้อๆได้ก่อน
เบิ่งเบิ่งนะ
เบิ่งอันนี้อันนี้ผืนเท่าไหร่เด้อ
สี่สิบห้า
สี่สี่สี่สิบห้า
สี่อืมสี่สิบห้าพัน
สี่สิบห้าพันก็
ใหม่ก็นี่
พันหกพันหกบ่ไหมแท้ๆเลยบ่
ไหม อืม ไหมแท้
โอ้นี่เป็นไหมแท้ๆเลยนะครับเนี่ย
น้องไหมอันนี้ก็ไหม
อันนี้แม่นไฟวะนี่ไฟวะ
ไหมแท้ๆเลย
อันนี้ละคือเครือฝ้ายหรอกตั้ม
เป็นผ้าไหมที่ทอที่นี่เลยนะครับผืนเนี่ยพันหก
อันนี้ละเครือฝ้าย
นะครับ ส่วนนู้นจะถูกหน่อยประมาณเก้าร้อยบาท
อันนี้มันไหมเม็ดไหมหมอนไหมโตเขาเลี้ยงอันนี้
นี่ไหมเรียกเองบ่
อืมได้เลี้ยงเอง
แม่ตั้มเอาเองวะ
เออเม็ดหลายแล้วนี่เพิ่นมาเอาน้ำแม่เพิ่นก็ว่าเขาอดทน
อดทนยังอดทนอดทนยัง
<laughs> อดทนเอ็ดตั้มนี้
บ่
อื
ขยะมาทิ้ง
อันนี้สองแสนแล้วน่ะ
สองแสนก็แปดร้อยบาท สองแสนแมนยูแมนยู
อันนี้สี่สิบห้า
แม่นแหละ
เอาแม่เอาไปแม่ เอาซอยแม่แม่
โอ้เจ้าใส่แล้วดูดีเด้อ
งามเลย
ซื้อให้เลยไหม
ซื้อไป ซื้อไปสักสามผืนเด้อ
ซื้อให้เลยไหม
บ่แม่ บ่มีตังค์
ซื้อให้เพื่อนแม่
ซื้อให้ซื้อให้
งามงามเลย เออ
ซื้อให้เลยเลย
เออ เอ้ยใส่แล้วดูงามแต่แต่เนอะ
เอองามเนี่ย
เออเออมีเงินได้
อืม
แม่งามโอ้
นะ งามเนาะ
อืม
แล้วแม่เท่าแม่เท่าใส่ใส่อะไรอย่าง พอแม่เท่ามาไหมบ่ พอไหมบ่
อืมไม่
บ่แม่น
ไฟของไม่เท่านะ
อืมอันนี้ใช่อันนี้ใหม่
Hotsia ดอท คอม พาซื้อผ้าไหมที่ nam noen ทางไปซำเหนือครับ